สวัสดีค่ะ กลุ่มของเราจะมานำเสนอเรื่องธาตุหมู่ สาม เอ ธาตุหมู่ สาม เอ ประกอบไปด้วยโบรอน อลูมิเนียม แกลเลียม อินเดียม แทลเลียม และลูเทียม มีความว่องไวต่อปฏิกิริยาน้อยกว่าธาตุหมู่ หนึ่ง เอ และ สอง เอ สามารถทำปฏิกิริยากับอะโลหะอื่นได้ มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับ สาม มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอะตอมมากกว่าธาตุหมู่ หนึ่ง เอ และ สอง เอ มีจุดหลอมเหลวไม่สูง และเกิดสารประกอบไอออนิกค่ะ
บี โบรอน อยู่ในคาบที่สอง เลขอะตอม ห้า มวลอะตอมเท่ากับ สิบจุดแปดหนึ่ง มีสถานะเป็นของแข็ง และเป็นธาตุกึ่งโลหะ โบรอนจะมีหลายอัญรูป ซึ่งสมบัติละเอียดของแต่ละอัญรูปจะแตกต่างกันไป แต่โดยรวมแล้วจะเป็นของแข็งและเปราะ การนำไปใช้ประโยชน์ โดยทั่วไปแล้วไม่นิยมใช้โบรอนเพียงอย่างเดียว แต่นิยมใช้เป็นรูปสารประกอบ และโลหะผสมต่างๆ กรณีที่พบได้ในชีวิตประจำวัน นิยมใช้ในรูปโบเรตและบอแรกซ์ บอแรกซ์ใช้เป็นสารตั้งต้นในการผลิตแก้ว วัตถุกันเสีย ชะลามจากบอแรกซ์และผงซักฟอก เกลือโบเรตและเกลือเฟอร์โบเรตใช้เป็นสารล้างตา ยาบริเวณช่องปาก และสารกำจัดแมลงสาบ เอ แอล อลูมิเนียม อยู่ในคาบที่สาม เลขอะตอม สิบสาม มวลอะตอมเท่ากับ ยี่สิบหกจุดเก้าแปด อลูมิเนียมมีสถานะเป็นของแข็ง เป็นโลหะมันวาว และอ่อนดัดง่าย ในธรรมชาติมักพบในรูปแร่บ็อกไซต์เป็นหลัก มีคุณสมบัติเด่น คือ ต่อต้านปฏิกิริยาออกซิเดชันได้ดี แข็งแรง ทนความร้อน และมีน้ำหนักเบา ไม่เป็นสารพิษ ไม่เป็นแม่เหล็ก และไม่เกิดประกายไฟ อลูมิเนียมมีน้ำหนักเบากว่าเหล็กถึงสามเท่า การนำไปใช้ประโยชน์ ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากอลูมิเนียมจะใช้ได้นาน มักใช้เป็นโครงสร้างและวัสดุตกแต่งในงานต่างๆ เช่น โครงสร้างเสา บันได หน้าต่าง มีการใช้อลูมิเนียมในอุตสาหกรรมหลายประเภทที่สำคัญต่อเศรษฐกิจโลก เช่น ใช้เป็นโครงสร้างในอุตสาหกรรมรถยนต์ จี เอ แกลเลียม อยู่ในคาบที่สี่ เลขอะตอม สามสิบเอ็ด มวลอะตอมเท่ากับ หกสิบเก้าจุดเจ็ดเก้า มีสถานะเป็นของแข็ง แกลเลียมไม่มีอยู่จริงในธรรมชาติ เป็นผลพลอยได้จากการผลิตสังกะสีและอลูมิเนียม แกลเลียมมีจุดหลอมเหลวใกล้กับอุณหภูมิห้อง จะขยายตัวเมื่อแข็งตัวเหมือนน้ำ การนำไปใช้ประโยชน์ เนื่องจากมีจุดหลอมเหลวใกล้กับอุณหภูมิห้อง จึงใช้สำหรับเครื่องวัดอุณหภูมิที่มีอุณหภูมิสูง ใช้เจือจางสารกึ่งตัวนำ และใช้สำหรับผลิตอุปกรณ์โซลิดสเตท แกลเลียมที่ผลิตในปัจจุบันส่วนใหญ่ใช้ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ แกลเลียมอาร์เซไนด์ใช้ในการผลิตไฟ แอล อี ดี สีน้ำเงินอัลตร้าไบรท์ การรวมตัวกันของแกลเลียม อินเดียม และดีบุก ใช้เป็นปรอทวัดอุณหภูมิทางการแพทย์ ซึ่งเป็นสารพิษ
อินเดียม เป็นธาตุในตารางธาตุหมู่สามคาบห้า เป็นธาตุที่มีสัญลักษณ์ ไอ เอ็น และเลขอะตอม สี่สิบเก้า มวลอะตอม หนึ่งร้อยสิบสี่จุดแปดหนึ่งแปด สถานะของแข็ง ความหนาแน่น เจ็ดจุดสามหนึ่ง กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร จุดหลอมเหลว สี่ร้อยยี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า เคลวิน จุดเดือด สองพันสามร้อยสี่สิบห้า เคลวิน เป็นโลหะอ่อนนุ่ม สีเงินขาวที่มีลักษณะคล้ายดีบุก สามารถแทรกซึมแก้วได้ การนำไปใช้ประโยชน์ นำมาผลิตซีลสุญญากาศระหว่างแก้ว โลหะ เซรามิก และหินอ่อน ใบ้เคลือบตลับลูกปืนของเครื่องบิน ใช้วัดฟลักซ์และนำไฟฟ้า แทลเลียม เป็นธาตุในตารางธาตุหมู่สามเอคาบหก เป็นธาตุที่มีสัญลักษณ์ ที แอล และเลขอะตอม แปดสิบเอ็ด มวลอะตอม สองร้อยสี่จุดสามแปดสามสาม สถานะของแข็ง ความหนาแน่น สิบเอ็ดจุดแปดห้ากรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร จุดหลอมเหลว ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เคลวิน จุดเดือด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก เคลวิน เป็นโลหะสีเทา อ่อนนุ่มคล้ายดีบุก แต่เมื่อสัมผัสกับอากาศจะเปลี่ยนสี ไม่มีออกไซด์เคลือบผิว จึงเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันกับออกซิเจนได้เร็ว การนำไปใช้ประโยชน์ เมื่อสัมผัสกับอากาศหรือน้ำจะเกิดสารประกอบที่ละลายได้และมีพิษมาก ใช้ทำยาเบื่อหนูและฆ่าแมลง และยังใช้ตรวจสอบรังสีอินฟราเรด อุนอูนเทรียม เป็นธาตุในตารางธาตุหมู่สามเอคาบเจ็ด เป็นธาตุที่มีสัญลักษณ์ ยู ยู ที และเลขอะตอม หนึ่งร้อยสิบสาม มวลอะตอม สองร้อยแปดสิบสี่ สถานะของแข็ง ความหนาแน่น สิบหก กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร จุดหลอมเหลว เจ็ดร้อย เคลวิน จุดเดือด หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ เคลวิน อุนอูนเทรียม เปลี่ยนชื่อเป็นนิโฮเนียม เป็นสารประกอบไม่แน่นอนสูง และสลายตัวโดยเปล่งอนุภาคแอลฟา เนื่องจากกัมมันตรังสีรุนแรง มันจึงเป็นพิษอย่างยิ่ง ไม่มีบทบาททางชีวภาพ ในสิ่งมีชีวิตกัมมันตรังสีของมันทำให้เป็นพิษ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ